สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้ำตาไหลอั๋นเผยภาพสามคนเมียได้อุ้มน้องพีซครั้งแรกอยู่ตู้อบต่อเนื่องโดยอั๋นภูวนาทได้โพสต์คลิปลงไอจีพร้อมทั้งบอกว่าอั๋นจ๋าพอพีทอุ้มครั้งแรกจากตู้อบน้ำตาแตกสิครับรออะไรแม่จ๋าร้อง daddy จะรอดได้ยังไงบางช่วงเวลาของชีวิตที่การแค่ลืมตาได้ก็กลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้วการได้กอดหรืออุ้มคนที่เรารักมีความหมายมากมายว่าการครอบครองสิ่งที่คนทั่วโลกบอกว่ามีราคาการมาถึงของน้องพีทอาจจะทำให้แม่จ๋าหยุดสนใจชาแนล แอร์เมส ดิออร์ และหลุยส์วิตตองหนูจะมาช่วย daddy ใช่ไหมลูกพูดสิลูกพูดก่อนว่าใช่อย่าเพิ่งรีบหลับใส่เริ่มต้นซึ้งจบหักมุมอีกแล้วครูแฮชแท็กเราเป็นคนเรียบเรียบก่อนจะโพสต์ภาพพร้อมหน้าสามพ่อแม่ลูกพร้อมข้อความว่ารูปถ่ายสามคนครั้งแรกที่แม่จ๋าได้อุ้มน้องพีทหลังจากนอนตู้อบมาอย่างต่อเนื่องวันนี้อั๋นจ๋ากลับบ้านแล้วแต่คุณหมอขอให้หนูยังนอนตู้อบต่ออีกระยะหนึ่งยังต้องเรียนรู้ที่จะดูดกลืนหายใจให้สัมพันธ์กันเรื่องที่สำหรับเราฟังแล้วช่างง่ายได้แต่มันซับซ้อนเกินไปสำหรับหนูในวันนี้เพราะหนูรีบมาก่อนการสงสัยนึกว่าจะมีคนรีบเปิดเมืองเลยอยากรีบมาเที่ยวใช่ไหมลูกคุณหมอและพยาบาลบอกว่าหนูเก่งมากพัฒนาเร็วแข็งแรงและไม่โยเยเลย แฮชแท็กอั๋นจ๋าพอพีท แฮชแท็กเราเป็นคนเรียบเรียบท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีเอ็นดูน้องพีทจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ